ครับสวัสดีครับผมธาราสังหาปราจีนนะครับวันนี้พามาชมอีกแปลงหนึ่งนะครับที่ต้องการที่จะขายนะครับ แปลงเล็กนะครับตรงนี้นะครับเนื้อที่1งานนะครับ1งาน หรือว่า100ตารางวานะครับ พื้นที่ตรงนี้เลยนะครับที่ต้องการที่จะขายนะครับ เพิ่งย้ายออกไปนะครับยังไม่ได้เคลียร์ ของเลยนะครับตรงนี้นะฮะถ้าเกิดว่ามีการซื้อขายครับทางเจ้าของที่เขาเคลียร์ให้แน่นอนนะครับ ตรงนี้นะครับ พื้นที่100ตารางวานะครับ ตรงนี้ขายราคา 900,000 นะครับ 900,000 นะครับอยู่บ้านบุยใบนะครับตำบลท่าตูมอำเภอศรีมหาโพธิ์จังหวัดปราจีนบุรีนะครับ พื้นที่ตรงนี้นะครับอยู่โซนนะครับ นิคมอุตสาหกรรม 304 นะครับ แหล่งอำนวยความสะดวกมากมายนะครับบิ๊กซีโลตัสนะฮะเซเว่นนะครับ พื้นที่ตรงนี้นะครับ แล้วก็มี ชุมชนนะครับขนาดใหญ่นะครับที่ตรงนี้นะครับเป็น บ้านบุยใบนะครับ ตรงนี้นะฮะ ห่างจากนิคมแค่ไม่ถึงกิโลนะครับ ตรงนี้นะครับเดินทางนะครับ เข้า ด้านหลังนะครับ นิคมอุตสาหกรรม 304 นะครับ ไปตลาดนิคมอุตสาหกรรม 304 นะครับ ไปตลาดนิคมอุตสาหกรรม 304 ใช้เวลาไม่นานนะครับ ตรงนี้นะครับ แต่ว่าทางเจ้าของยังไม่ได้เคลียร์ สิ่งของที่อยู่ในพื้นที่ให้นะครับ ตรงนี้นะครับธาราก็มารีวิวให้ก่อนนะครับ สำหรับพี่ๆท่านใดที่สนใจแปลงนี้นะครับ ก็ทักธาราสังหาปราจีนเข้ามานะครับ หน้ากว้างนะฮะได้หน้ากว้างนะครับ ตรงนี้นะครับ ทำบ้านขายได้สบายเลยนะครับ ตรงนี้นะครับ1งานนะครับ ราคา 900,000 บาทนะครับ ครับสำหรับวันนี้ขอบพระคุณครับ